ครับกับการจับกุมแรงงานต่างด้าวนะฮะหน่วยเฉพาะกิจราชมนูควบคุมตัวผู้ต้องหาผู้นำพาและกลุ่มแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายดำเนินคดีที่อำเภอพบพระจังหวัดตากครับ ห่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ครับหน่วยบัญชาการควบคุมเฉพาะกิจราชมนูนะครับโดยร้อยสี่สองหนึ่งทำการลาดตระเวนและฟุ่มซุ่มเฝ้าตรวจบริเวณบ้านพบพระสายงามตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากระหว่างกระทำการซุ่มตรวจพบรถกระบะต้องสงสัยเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวสองคันได้แก่คันที่หนึ่งโตโยต้าสีดำหมายเลขทะเบียนผอพึ่งขอไข่สี่หกเก้าสี่จังหวัดตากคันที่สองโตโยต้าสีเทาทะเบียนหนึ่งทอมุเท่าคอควายสองห้าหกสี่กรุงเทพท่าทางมีพิรุธนะครับจอดอยู่กับที่และมีกลุ่มบุคคลจำนวนหนึ่งเดินเท้าเข้ามาเพื่อจะขึ้นรถนั่นเองครับ
ทางหน่วยครับจึงได้ทำการแสดงตัวเข้าจับกุมครับตรวจพบผู้นำพาจำนวนสองรายครับเป็นชายทั้งสองรายนะครับก็คือนายเหลืออำพลรุ่งโรจน์อายุห้าสิบเอ็ดปีบ้านเลขที่ หกทับหนึ่งหกสอง หมู่ที่เก้า ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตาก คนที่สองก็คือนายสรวิทย์เชิดสวรรค์อายุยี่สิบเจ็ดปีครับบ้านเลขที่ หกทับห้าห้า หมู่ที่เก้า ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากเช่นกัน พร้อมตรวจพบกลุ่มแรงงานชาวพม่านะครับมีจำนวนสิบสามรายเป็นชายเจ็ดรายนะครับและหญิงหกรายจึงได้ควบคุมตัวผู้นำพาและกลุ่มแรงงานต่างด้าวเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พบพระครับเพื่อเป็นการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ก็โดนทั้งผิดกฎหมายและนำตัวส่งกลับแถมยังเสียค่าหัวให้กับผู้นำพาอีก สามถึงห้าหมื่น บาท
ครับ
เลือกเอาละกันนะครับสำหรับ